8:05 เรื่องเล่าเช้านี้นะครับท่านผู้ชมเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาได้เลยนะครับผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ต
ผู้ใหญ่ค่ะเรื่องเล่าเช้านี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 13 รุ่นสีเหลืองแขนสีเทาแบบนี้นะคะจะมอบให้คุณผู้ชม 5 ท่านอย่าลืมวงเล็บคำว่าที่สุดเข้ามาด้วยได้จนจบรายการเลยค่ะ
เริ่มเลยนะครับเลือกที่สุดเข้ามาเมื่อวานนี้อันดับหนึ่งหน้าจอ sms เป็นประเด็นเรื่องที่เราจะคุยกันต่อนี่แหละ
ก็เป็นกรณีพันตำรวจโทบัญญินที่ระบุว่าพริตตี้สาวได้รับโอนหุ้นเพราะเสน่หานะคะอันดับ 2 ปริมาณน้ำใน
อันดับสอง
4 เขื่อนหลักเริ่มมีน้ำไหลเข้าเพิ่มมากขึ้นอันดับ 3 คลิปอุทาหรณ์คนขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ชายก้มดูโทรศัพท์มือถือนะคะปรากฏพุ่งชนท้ายกระบะ
ส่วนที่เข้าไปดูย้อนหลังในเว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ .com เมื่อวานนี้มากที่สุดนะฮะ
อันดับ 1 เป็นกรณีของคุณเอพศินนะคะที่ยอมรับว่าแฟนสาวนั้นท้องใกล้คลอดค่ะอันดับ 2 พริตตี้สาวเข้าให้ปากคำกรณีคุณชูวงเสียชีวิตนะคะและอันดับ 3 คลิปอุทาหรณ์ก้มดูโทรศัพท์มือถือขณะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมเลือกเข้ามานะครับที่นำเสนอมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ชลประทานภัยแล้งน้ำท่วมฝนตกถนนขาดไล่มาหลายประเด็นเลยเนี่ยนะฮะ